สวัสดีครับบาคู่เดี่ยวพกพานะครับวันนี้ผมมินประยองนะครับผมแล้วก็
อจสครับ
อาจารย์เสือนะครับผมวันนี้ผมจะมีตารางมาแนะนำนะเป็นตารางคาร์ดิโอนะครับของอาจารย์เสือเลยวันนี้มาอาจารย์มาแนะนำตารางคาร์ดิโอเขาหน่อยอาจารย์เปิดโทรศัพท์ผมปะ เป้าหมายชัดเจน เต็มตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาจารย์เสือจะฝึกตารางอะไรนะฝึกตามได้เลยนะทุกคน
แตะตรง
แต่ซอกยี่บาร์สูงอาจารย์
บิดเขาอ่ะ
ใช่ใช่เขาแต่ซอก ถ้าใครที่ฝึกตามก็ใช้เป็นเก้าอี้แทนนะเป็นเก้าอี้ คุมบาร์ด้วยนะอย่าให้บาร์มันเลื่อนนะ
เนี่ย
ใช่ขยิงเท้าด้วยอาจารย์
3,
เริ่มต้น
2,
เก่งตัวขนาดพื้นเต็มตัวเริ่ม
1.
นั่นแหละเข่าแต่ศอกบิดเอวเข่าแต่ศอก เซตแรกไม่ต้องเร่งนะทำเรื่อยๆเลยเน้นเข่าเก่งแตะศอกบิดเอว
Wow.
บิดเอวบิดเอวท้องข้างเยอะ บิดลำตัวเยอะอาจารย์ ตอนนี้อาจารย์เสือรู้สึกยังไงบ้างผ่านไป20วินาทีแล้ว
โอ้ ชิวชิวครับ
ชิวๆโน้มหน้าให้หัวไหล่กับมือเท่ากันนะ นั่นแหละขยิงเท้าโน้มหน้าแจ๋ว เข่าแตะศอกนะยกเข่าสูงๆเลยนี่แบบอาจารย์เสือทำเลยทุกคนสามารถทำตามได้นะครับ ตอนนี้10วิผ่านแล้ว โอเค15วิผ่านนะ15วิผ่านแล้วอาจารย์เสือมีอะไรจะพูดคนดูป่ะ
ไปแล้ว
เรายังสู้ไหวอยู่นะอาจารย์นะ
ไหวไหว
ตอนนี้เป็น40วินาทีผ่านแล้วต้องดูเวลาเดี๋ยวผมบอกเวลาให้ ก็สามารถฝึกตามได้เลยนะครับก็เก่งตัวขนาดพื้นตามที่อาจารย์เสือทำเลย เก่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนนะก็อย่าไปยอมแพ้อาจารย์เสืออย่ายอมแพ้นะ ยังคงทำต่อไปเรื่อยๆโอเคตอนนี้คือ1นาทีผ่านแล้วนะครับ1นาทีผ่านแล้วอาจารย์เสือสามารถเร่งได้เร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งหน่อยเร่งนิดนึงนิดเดียว นิดเดียว หายใจตอนแทงเข่าขึ้นนะอาจารย์หายใจออกตอนแทงเข่าขึ้นเราจะฝึกแบบนี้กันประมาณ3เซตนะครับ
Wow.
คือจะเสียงดังไม่ได้จะเฮฮามากไม่ได้นะเพราะว่ามันดึกแล้วนะ อาจารย์เสือนี่นัดผมประมาณ5 โมงนะแล้วก็เลื่อนมาเป็นทุ่มครึ่งนะแต่ว่ามาจริง 2 ทุ่มครึ่งโอ้โหสุดยอดจริงๆอ๋อติดธุระแน่อะไรนะติดธุระใช่ไหม
ติดธุระธุระ ติดธุระธุระ
ตอนนี้เป็นเวลา1นาที30แล้วนะครึ่งทางแล้วนะทุกคนใครที่กำลังฝึกอยู่ ก็สามารถฝึกตามได้เลยนะ ก็จริงๆก็เอาเก้าอี้มานะไม่ต้องเอาเป็นบาร์ต่ำกว่านี้นะไม่แนะนำมันหนักเกินไปนะคือเราฝึกเพื่อคาร์ดิโอไม่ต้องให้มันหนักมากเดี๋ยวหัวไหล่มันจะทำงานเยอะถ้าลงต่ำกว่านี้นะ ก็ประมาณนี้ครับกำลังดีโอเคตอนนี้2นาทีผ่านแล้วนะเหลืออีก1นาที เหลืออีก1นาที อาจารย์เสือต้องเร็วต้องเร็วนะเราไปช้าไม่ได้ เข้านาทีที่2แล้วเราต้องเร็วหน่อย ดีอาจารย์เดี๋ยว20วิสุดท้ายเราก็จะเร่งนะครับเร่งจนหมดแรงเลยแต่ไม่ต้องกระโดดนะ ไม่ต้องกระโดดกำบาแรงๆเลยกำบาแน่นๆอย่าให้บามันเคลื่อนไหว ก็ประมาณนี้ครับเราฝึกไปเรื่อยๆเลยตอนนี้30วินาทีผ่านแล้วนะ30วินาทีผ่านไป ก็คือจะเหลืออีก30วิสุดท้าย เดี๋ยว20วินาทีสุดท้ายเราจะเร่งกันนะครับ5วินาทีผ่านแล้วนะ โอเค20วินาทีสุดท้ายแล้วอาจารย์เสือเร่งหน่อยอาจารย์ เร่งเร็วสุดเลยอาจารย์19วิแล้ว15วิแล้วอาจารย์เร่งเลยเร่งสุดเร่ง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 อีกเร่งอีก เร่ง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  เร็วเร็วเร็ว10วิสุดท้าย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสามารถฝึกตามได้เลยนะ3นาทีประมาณ8เซตนะครับเราจะฝึกกันทั้งหมด8เฮ้ยไปไหน มาอยู่ตรงนี้ก่อนอาจารย์ต้องออกกล้องด้วยดิตาย มีอะไรจะพูดกับคนดูไหม
พักก่อน
เอ้ย ฝากคนที่ให้กำลังใจหน่อยคุยกับคนที่ให้กำลังใจหน่อย
ก็นะครับฝากให้กำลังใจด้วยครับ
ฝากให้กำลังใจอาจารย์เสืออีกรอบนะรอบนี้เอาจริงนะดูก็รู้แล้วเนี่ยดูจะเล่นแบบนี้8เซตอะไม่เชื่อถามดูกี่เซตอาจารย์
3 เซต3 เซต
โอเค3เซตพอนะโอเคลองฝึกดูนะครับผมสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ